สวัสดีครับแฟนมวยทุกๆท่าน คลิปนี้ครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าฟันธง ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไป เปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรง จะชกกันในพิกัด 100 ปอนด์ คู่ที่ 2 โจโฉบูมเด็กเซียน พบกับเพชรโกยศแบงค์ยูโรจะชกกันในพิกัด 104 ปอนด์ คู่ที่ 3 เป็นคู่เอกนำรายการ เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่นไลท์ฟลายเวท พิกัด 108 ปอนด์ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เพชรตวนเป๋ช.ห้าพยัคฆ์ พบกับเสือภูมิช.โชคเจริญการช่าง จะชกกันในพิกัด 108 ปอนด์ คู่ที่ 4 เป็นคู่ปิดท้ายรายการกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด 99 พบกับยอดบุญนำช.ห้าพยัคฆ์ จะชกกันในพิกัด 116 ปอนด์ มาดูมวยคู่ที่ 1 เปิดหัวรายการ คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรง จะชกกันในพิกัด 100 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงคมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม นักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ สูง 159 เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า 50 ไฟต์ น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม เป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรง ประเภทเตะขาต่อยหมัด หมัดหนักศอกคม อาวุธหลากหลาย สมองหลักเหลี่ยมฝีมือดี ซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนคมณีสวนจากคาเฟ่ ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ชนะคะแนนทัพหน้าสอเปรมบุตร ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ไฟล่าสุดชนะคะแนนเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่น เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา 3 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 1 ไฟ ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด 103 ปอนด์ ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงิน เดชยฤทธิ์ ส.เดชดำรง นักชกวัย 15 ปีจากจังหวัดตรังสูง 167 เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วกว่า 21 ไฟต์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องประเภทตั้งรับจับทาง เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวา ประเภทเตะต่อยหนักแรง วงในก็มีปล้ำรัดมัดตีอาวุธครบเครื่อง ซ้อมที่ค่ายมวยส.เดชดำรงจังหวัดภูเก็ต สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนเพชรดำช่างในมวยไทยที่เวทีมวยรังสิต ชนะคะแนนออโต้บูมเด็กเซียนที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 2 สายลมสวนอาหารปีกไม้ ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้ซ้ายกับขวา อาวุธหนักแรงทั้งคู่มีลุ้นนับน็อกไม่รู้ว่าใครน็อกใคร อยู่ที่จังหวะเป็นของใคร คมเป็นมวยซ้าย ประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกเป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมอยู่พีเคแสนชัย ประเภทซ้ายหนักแรง ฝีมือสมองมวยหลักเหลี่ยมดี มีลูกหักลูกเท ในขณะที่เดชยฤทธิ์ซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของเดชดารงค์ ส.อำนวยสิริโชค ก็ถือว่าเป็นมวยสายเลือดดี เป็นมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี ล่าสุดชกไว้ที่พิกัด 106 ปอนด์ ไฟนี้จะชกกันในพิกัด 100 ปอนด์ หากดูจากข้อมูลทั้งคู่ไฟล่าสุดนักมวยมุมแดง คมพีเคแสนชัยชกไว้ที่พิกัด 103 ปอนด์ ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินชกไว้ล่าสุด 106 ปอนด์ ดูว่าน้ำหนักต่างกัน 3 ปอนด์ ซึ่งเวทของเดชฤทธิ์นักมวยมุมน้ำเงินจะชกเวทใหญ่กว่า แต่น้ำหนักตัวไม่ห่างกันมาก รูปร่างนักมวยมุมน้ำเงินเดชฤทธิ์จะได้ใหญ่ได้ลอยกว่าถึง 8 เซนติเมตร มวยคู่นี้ชอบไปที่คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ต้นๆมีลุ้นนับน็อก ประเภทเตะขาต่อยหมัด ที่ต่อทีอาวุธหนักแรงกว่า เป็นนักมวยรุ่นพี่การผ่านมวยดีกว่า ซ้อมอยู่ค่ายใหญ่มีมาตรฐานการฟิตซ้อม มีความน่าเชื่อถือ ค่ายพีเคแสนชัยได้เปรียบคู่ปล้ำคู่ซ้อม รูปร่างสั้นกว่าแต่ได้หนาได้ลูกหนักแรง มีลุ้นนับลุ้นน็อกได้ก่อนในช่วงต้นๆ ที่ต่อที่หนักแรงกว่า ไฟนี้คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม จะเอาชนะเดชฤทธิ์ ส.เดชดำรงไปได้ มาดูมวยคู่ที่ 2 โจโฉบูมเด็กเซียน พบกับเพชรโกยศแบงค์ยูโร จะชกกันในพิกัด 104 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงโจโฉบูมเด็กเซียน หรือว่าเดิมๆคือโจโจสิทธิ์อาจารย์ต่าย นักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดชัยนาท สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 90 ไฟต์ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องเป็นมวยขวาประเภทตั้งรับจับทาง เตะต่อยแรงหมัดศอกอันตรายอาวุธหลากหลาย หัวจิตหัวใจดีสู้เกินร้อย ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียน สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนเพชรปทุมเดชเพชรสีทอง ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง แพ้น็อกยก 3 เพชรสามโคก เดชเพชรสีทอง ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนเคนแจ็คสันมวยไทย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินเพชรโกยศแบงค์ยูโร นักชกวัย 23 ปีจากจังหวัดสงขลา สูง 160 เซนติเมตร เพชรโกยศเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทดักเตะดักแทง วงในปล้ำรัดมัดตีแข็งแกร่งปอดใหญ่ปลายแรง หลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวยดีเก่าเกม ซ้อมที่ค่ายมวยแบงค์ยูโรจังหวัดสงขลา สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แพ้คะแนนลาวสตาร์เกียรติธงยศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 ให้กับเสือภูมิช.โชคเจริญการช่างที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้สดบทเก่า โจโฉเป็นนักมวยรุ่นน้อง ก่อนนี้จะเป็นมวยบู๊เดินเปิดเกม ประเภทเตะขาต่อยหมัดเดินบู๊เดินเบียด ปัจจุบันปรับเปลี่ยนสไตล์การชกมาเป็นมวยจังหวะฝีมือ ประเภทนอกได้ในดี ไฟนี้มีโอกาสขึ้นมาวัดชั้นรุ่นพี่ กับเพชรโกยศหรือว่าประตักเงินซีบีมวยไทย ซึ่งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องประเภทเก่าเกม กระดูกดีการผ่านมวยดีกว่า แต่ว่าช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดี สดบทเก๋าสำหรับมวยคู่นี้ มาดูที่รูปร่างนักมวยมุมแดงโจโฉ สูง 165 เซนติเมตร ส่วนมุมน้ำเงินเพชรโกยศสูง 160 เซนติเมตร เพชรโกยศสั้นกว่าแต่ได้ส่วนหนา น้ำหนักตัวหรือน้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ทั้งคู่หนัก 50 กิโลกรัมเท่ากัน ไฟล่าสุดนักมวยมุมแดงชกไว้ที่พิกัด 103 ปอนด์ ส่วนมุมน้ำเงินเพชรโกยศชกไว้ที่พิกัด 105 ปอนด์ ไฟนี้จะชกกันในพิกัด 104 ปอนด์ เป็นน้ำหนักกลางโจโฉปล่อยขึ้น 1 ปอนด์ ส่วนเพชรโกยศลดลง 1 ปอนด์ มวยคู่นี้ชอบไปที่โจโฉบูมเด็กเซียน ได้หนุ่มได้สด ซ้อมค่ายบูมเด็กเซียน ได้เปรียบคู่ปล้ำคู่ซ้อม ต้นๆอาจจะเบียดสูสี แต่ว่าทีต่อทีท้ายๆการยืนระยะดูว่าสภาพร่างกายของโจโฉจะดีกว่า ร่างกายดีกว่าแข็งแรงกว่า ไฟนี้โจโฉบูมเด็กเซียน จะเอาชนะเพชรโกยศแบงค์ยูโรไปได้ มาดูมวยคู่ที่ 3 คู่เอกนำรายการเป็นการชิงแชมป์ในรุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เพชรตวนเป๋ช.ห้าพยัคฆ์พบกับเสือภูมิช.โชคเจริญการช่าง จะชกกันในพิกัด 108 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดง เพชรตวนเป๋ช.ห้าพยัคฆ์นักชกวัย 22 ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์ สูง 156 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยขวาประเภทเตะขาต่อยหมัดแรง ต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอก อาวุธหนักแรง กล้าแลกกล้าบวก หนักแรงทุกลูก หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย กระดูกมวยการผ่านมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยช.ห้าพยัคฆ์สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะคะแนนฉลามดำรองแป๊สามนักบก.ชลบุรี ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ชนะน็อกยก4เพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่ง ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก2 3 ต่อสบุญชัยที่เวทีมวยราชดำเนิน เมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกนักมวยมุมน้ำเงินเสือภูมิช.โชคเจริญการช่าง หรือเสือภูมิตีน้อยคชินนักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดนครราชสีมา สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 100 ไฟต์ เป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่อง เป็นมวยเข่าสูงยาวประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย ในก็มีขวางแทงคว้าคอปล้ำรัดมัดตี ในแข็งแกร่งหมัดศอกหนักแรง ประเภทจังหวะฝีมือได้เข่าได้ เป็นมวยฟอร์มสด ซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด ชนะน็อกยก 5 จักริดเกียรติฟูเฟื่อง ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ชนะคะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสีมุมเมืองที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยก 3 เพชรโกยศแบงค์ยูโรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างในรุ่น 108 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เป็นมวยสดบทเก่าอีกคู่ เพชรตวนเป๋เป็นนักมวยรุ่นพี่ อาวุธหนักแรงเป็นมวยขวาประเภทเตะขาต่อยหมัด รูปร่างเล็กกว่าแต่ว่าจะได้กระดูกมวย ได้ลูกเก๋า เป็นมวยฟอร์มสด 3 ฟอร์มหลังชนะรวด เป็นการชนะน็อก 2 ไฟต์ชนะคะแนน 1 ไฟต์ในขณะที่เสือภูมิเป็นนักมวยรุ่นน้อง เป็นนักมวยดาวรุ่งพุ่งแรง เป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่อง ประเภทฝีมือได้เข่าได้ กำลังสดกำลังห้าวได้ใจ คู่นี้ก็ซ้ายกับขวา ต้นๆมีลุ้นนับน็อก เก๋าเกมอยู่ที่เพชรตวน เป๋ ประเภทมวยเข่าสูงยาว ฟอร์มสดได้ใหญ่ได้ลอย ได้สภาพร่างกายอยู่ที่เสือภูมิ ก็เป็นการชิงแชมป์ในรุ่น 108 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยคู่นี้ชอบไปที่นักมวยรุ่นน้อง เสือภูมิชอโชคเจริญการช่าง ได้ใหญ่ได้ลอยต้นๆหากไม่พลาดโดนแต่ยังแตก หรือโดนหมัดโดนศอกนับน็อกไปก่อน ท้ายๆเบียดไปเบียดมาลูกแข็งแรง สภาพร่างกายของเสือภูมิจะดูดีกว่า เข่าในดีกว่าชอบที่เสือภูมิชอโชคเจริญการช่าง สดกว่าร่างกายดีกว่า ท้ายๆไฟนี้จะเบียดในเอาชนะเพชรตวนเปชอ5พยัคฆ์ไปได้ มาดูมวยคู่ที่4กล้าพยัคฆ์ทีเด็ด 99 พบกับยอดบุญนำช5พยัคฆ์จะชกกันในพิกัด 116 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด 99 นักชกวัย 21 ปีจากสปป.ลาว สูง 165 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 50 ไฟต์ เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง ประเภทเจาะยางขว้างกระจก เตะขาต่อยหมัดศอกระยะประชิดอันตราย ในแข็งแกร่งซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 สถิติ 3 ไฟต์ล่าสุด แพ้น็อกยก 3 เพชรน้องโฟนนอ อนุวัฒน์ยิมที่เวทีมวยราชดำเนิน แพ้น็อกยก 5 เพชรราชสารสจวิชิต 8 ริ้วที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนสิงห์ฮอนด้านกยีนลาดกระบัง ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเป็นนักมวยรุ่นน้อง ยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์ นักชกวัย 15 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ สูง 171 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทเดินจับเดินแทง คว้าคอล็อกรัดมัดตี เตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวก หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุดชนะน็อกยก 3 ไวเลิศมีนโยธิน ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง แพ้คะแนนเอลยาวันของอม WKO ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดชนะคะแนนกริดเงินพันธมิตรมวยไทย ที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศดอนเมือง เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้วัดกันที่นอกกับใน กล้าพยัคฆ์ประเภทเตะขาต่อยหมัด อาวุธหนักแรง มวยบู๊มวยเปิดเกม ต้นๆ 1 2 3 มีลุ้นนับน็อก ในขณะที่ยอดบุญนำเป็นมวยเข่าสูงยาว ประเภทเตะต่อยหนักแรง เดินเสียบเดินแทง หัวจิตหัวใจสู้เกินร้อย คู่นี้มีโอกาสที่จะไม่ครบ 5 ยกสูงมาก ชอบไปที่นักมวยรุ่นน้อง ชอบไปที่ยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์ ที่ต่อที่เบียดไปเบียดมา ท้ายๆการยืนระยะดีกว่า มีลูกเดินลูกขยันเดินบทเบียดได้ดี ส่วนกล้าพยัคฆ์3 ยก ถ้ากดไม่ลงในท้ายๆจะมียุบมีแผ่วให้เห็น ช่วงหลังโดนหนักๆ มักมีอาการโคลงเคลงวูบวาบให้เห็น เป็นนักมวยที่ระบบป้องกันตัวไม่ค่อยดี การออกอาวุธดูจะชงชาง ดูหลวมๆไปหน่อยสำหรับกล้าพยัคฆ์ ไฟนี้ยอดบุญนำช.5 พยัคฆ์จะเอาชนะกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด 99 ไปได้ มาสรุปอีกครั้งคู่ที่ 1 ชอบไปที่คมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สายหนักแรงทีต่อทีหนักแรงกว่า มีลุ้นนับน็อกในช่วงต้นๆ ไฟนี้คมพีเคแสนชัย จะเอาชนะเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงไปได้ คู่ที่ 2 ชอบโจโฉบูมเด็กเซียน ได้หนุ่มได้สดสภาพร่างกายดีกว่า ท้ายๆจะบทเบียดเอาชนะ มวยรุ่นพี่อย่างเพชรโกยศแบงค์ยูโรไปได้ คู่ที่ 3 คู่เอกเป็นการชิงแชมป์ในรุ่น 108 ปอนด์ เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ชอบไปที่เสือภูมิชอโชคเจริญการช่าง ฝีมือได้เข่าได้รูปร่างได้เปรียบ ต้นๆมีเสียวโดนนับน็อกแต่ว่าท้ายๆเข่าในดีกว่า ไฟนี้จะเบียดเอาชนะเพชรตวนเปช5พยัคฆ์ไปได้ในช่วงท้ายๆ คู่ที่ 4 ชอบยอดบุญนำช5พยัคฆ์ ที่ต่อทีท้ายๆการยืนระยะดีกว่า ได้เปรียบรูปร่างได้ใหญ่ได้ลอย ไฟนี้จะเอาชนะรุ่นพี่อย่างกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด 99 ไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงล่วงหน้า ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย สดเวลาประมาณเที่ยง 15 นาที สดทางช่อง 3 HD ช่องหมายเลข 33 เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ไปตามอาวุธนักมวย สรีระรูปร่างนักมวย และฟอร์มการชก มวยที่ชอบอาจจะไม่ชนะเพราะมวยแต่ละเวที มีปัจจัยและสภาพแวดล้อมหลากหลายที่แตกต่างกันไป ขอให้ดูเกมการชกสดๆบนเวที ใช้ข้อมูลนี้เพื่อประกอบการชมการเชียร์มวย เพื่อให้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ